สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับเรียนบัญชีกันนะ วันนี้จะเป็นเรื่องของเงินลงทุนนะคะ ซึ่งในเงินลงทุนนะคะ คุณต้องเข้าใจก่อนว่าเงินลงทุนเนี่ยค่ะเป็นสินทรัพย์ที่กิจการเนี่ย มีไว้เพื่อเพิ่มความมั่นคงหรือว่าเพิ่มกับ เพิ่มรายได้ให้กับธุรกิจเนาะซึ่งเนี่ยค่ะถ้ากิจการเอาเงินไปลงทุนในพวกสินทรัพย์เนี่ยค่ะในเรื่องของเงินลงทุนเนี่ยเขาจะได้ผลตอบแทนในเรื่องของอะไรคะในเรื่องของดอกเบี้ยนะคะซึ่งถ้าเขาไปลงทุนในหุ้นกู้เขาจะได้เป็นดอกเบี้ยแต่ถ้าเขาไปลงทุนในหุ้นสามัญกับหุ้นบุริมสิทธิ์นะคะเขาจะได้รับผลตอบแทนในเรื่องของเงินปันผลนะซึ่งวัตถุประสงค์ของการเลือกถือครองเงินลงทุนเนี่ยก็เพื่ออะไรเพื่อจะได้รับดอกเบี้ยหรือเพื่อได้รับเงินปันผลนั่นเองนะคะก็คือเหมือนกับว่าเราเอาเงินไปทำงานนะคะหรือเราอาจจะบอกว่าเฮ้ยเราไม่อยากลงทุนระยะยาวเราอาจจะเก็งกำไรระยะสั้นจากการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของราคาซื้อขายหุ้นนั่นเองนั่นก็เป็นการเอาเงินไปลงทุนเหมือนกันหรือเราบอกเราอยากเพิ่มพันธมิตรทางธุรกิจนะคะผนึกกำลังให้ธุรกิจเนี่ยมันแผ่ขยายใหญ่ขึ้นเราก็ไปซื้อเงินซื้อหุ้นของบริษัทอื่นนะคะเหมือนกับว่าเข้าไปเป็นผู้ถือหุ้นนะคะ หรือเป็นการบริหารความเสี่ยงของกิจการก็ได้ในการลงทุนในหลายๆ segment ธุรกิจนะคะไม่ลงทุนอยู่ในธุรกิจประเภทเดียวเนาะนะคะอย่างเงี้ยค่ะเขาเรียกว่าเป็นการลงทุนซึ่งการลงทุนเนี่ยค่ะเราก็จะเปลี่ยนเป็นสินทรัพย์หมุนเวียนกับสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนเราก็ดูตามอายุที่เราถือครองว่าเราตั้งใจจะถือครองระยะสั้นหรือระยะยาวนะคะอย่างเช่นเงินลงทุนที่เราบอกว่าเราตั้งใจถือครองระยะสั้นนะคะพวกนี้ก็จะเป็นสินทรัพย์หมุนเวียนนะคะแต่ถ้าเป็น ถือครองระยะยาวเนี่ยก็จะเป็นสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนนะคะ ซึ่งเงินลงทุนก็จะมีเรื่องของตราสารทุนนะคะก็คือในหุ้นสามัญหุ้นบุริมสิทธิ์นั่นเองแล้วก็ตราสารหนี้ก็จะเป็นหุ้นกู้นะคะหรือเราอาจจะเอาไปให้คนอื่นกู้ยืมก็ได้นั่นก็คือเป็นการลงทุนเพราะเราก็จะได้รับดอกเบี้ยเช่นเดียวกันนะคะหรือจะเป็นตราสารอนุพันธ์ทางการเงินนะคะอสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุนนะคะแทนที่จะเอาเงินไปฝากธนาคารคุณก็ไปซื้อสินทรัพย์มาให้เช่านะคะก็เป็นการลงทุนเหมือนกันนะคะตราสารทุนเนี่ยก็คือเป็นตราสารที่อะไรคะที่ผู้ถือตราสารเนี่ยมีความเป็นเจ้าของนะคะก็คือเราถือหุ้นสามัญหุ้นบุริมสิทธิ์เนี่ยมีความเป็นเจ้าของในกิจการด้วยนะคะก็คือมีส่วนได้เสียนะคะซึ่งก็คือคุณจะได้รับผลตอบแทนในเรื่องของเงินปันผลแต่ถ้าเป็นตราสารหนี้ค่ะ เราจะเป็นพันธะผูกพันทั้งทางตรงทั้งทางอ้อมเราเป็นเจ้าหนี้เนาะไม่ใช่เป็นมีความเป็นเจ้าของนะคะ ทีนี้ค่ะเราก็ต้องดูว่าเฮ้ยหนี้เนี่ยเป็นระยะสั้นหรือระยะยาวเนาะฉะนั้นเนี่ยค่ะคุณก็ต้องมานั่งดูอีกนะคะทีนี้การแบ่งประเภทตราสารเนี่ยเวลาเราถือตราสารเนี่ยเขาแบ่งตามอายุก็ได้ นะคะว่าตราสารเนี่ยเป็นระยะสั้นหรือระยะกลางระยะยาวนะคะหรือแบ่งตามลักษณะของการจ่ายดอกเบี้ยคุณอาจจะจ่ายเป็น fixed rate อัตราดอกเบี้ยคงที่ float rate ลอยตัวอย่างเงี้ยค่ะหรืออัตราดอกเบี้ยทบต้นก็ต้องไปดูตามเขาเรียกว่าอะไรการแบ่งประเภทนะคะว่ากิจการของคุณจะแบ่งประเภทการถือหุ้นยังไงนะคะหรือคุณจะแบ่งตามลักษณะของการออกใบตราสารชนิดมีใบตราสารนะคะก็คือระบุไปเลยว่าใครเป็นผู้ถือครองกรรมสิทธิ์กับไม่มีใบตราสารก็คือเป็นตราสารที่บันทึกไว้นะคะไว้ในบัญชีศูนย์และฝากหลักทรัพย์เงินลงทุนเท่านั้นโดยที่เราไม่มีการออกใบตราสารนะคะ แล้วหรือเราอาจจะแบ่งบอกว่าเฮ้ยการออกตราสารเนี่ยเป็นการออกตราสารจากพันธบัตรรัฐบาลออกโดยรัฐบาลหรือภาคเอกชนถ้าออกโดยรัฐบาลนะคะเราจะเรียกว่าตั๋วเงินคงคลังหรือพันธบัตรรัฐบาลแต่ถ้าออกเอกชนนะคะอาจจะเป็นตั๋วแลกเงินตั๋วสัญญาใช้เงิน หุ้นกู้อย่างเงี้ยค่ะนั่นคือตราสารนะคะฉะนั้นเนี่ยเราแบ่งระยะเวลาถือครองก็คือเราดูว่าเป็นระยะสั้นระยะยาวเนาะ ดูตามสภาพคล่องในตลาดนะคะว่าหลักทรัพย์เนี่ยอยู่ในความต้องการของตลาดหรือเปล่าคำว่าซื้ออยู่ในความต้องการของตลาดคืออะไรตราสารนี้ซื้อง่ายขายคล่องหรือเปล่านะคะหรือเราอาจจะแบ่งเป็นประเภทของตราสารว่าเป็นตราสารเงินลงเงินทุนหรือตราสารหนี้นะคะซึ่งต้องบอกเลยว่าในเรื่องนี้ค่ะขออนุญาตแบ่งตามประเภทของตราสารว่าเป็นตราสารทุน หรือตราสารหนี้นะคะขอแบ่งตามนั้นเนาะ นะซึ่งต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวขออนุญาตแบ่งอีกนะคะจากภาพนี้ค่ะขอแบ่งเป็นแบบนี้นะจะได้เห็นเด่นชัด เนาะ ถ้าคุณสังเกตดูนะคะภาพนี้ค่ะ จะแบ่งตามตราสารหนี้กับตราสารทุน นะคะ อันนี้คือตราสารหนี้นะคะ อันนี้คือตราสารหนี้ทั้งหมดเลยนะคะฝั่งนี้คือตราสารหนี้ นะคะฝั่งนี้คือตราสารหนี้นะ ฝั่งนี้ล่ะ นะ ฝั่งนี้เขาเป็นตราสารทุนค่ะ อันนี้ตราสารหนี้นะ จะแยกอย่างนี้นะคะ อันนี้คือตราสารทุนนะคะ เนี่ยค่ะ ทีนี้ค่ะ คุณแยกได้แล้ววันที่คุณตกลงใจจะซื้อหุ้นนะคะคุณก็ต้องดูก่อนว่าคุณเนี่ยค่ะจะถือยังไง นะคะคุณตั้งใจจะถือยังไงนะคะ วิธีแรกนะคะ คุณบอกคุณตั้งใจจะถือเป็นยังไงคะ ถือไว้ระยะยาวเลยนะคะระยะยาวเลยนะคะตราสารหนี้เพื่อเก็บเงินตามสัญญาคำว่าเพื่อเก็บเงินตามสัญญาคืออะไรคะคุณตั้งใจจะถือจนครบกำหนด ฉะนั้นคุณก็จะได้ดอกเบี้ยด้วยนะคะ หรือเราจะใช้ hold to collect หรือชื่อย่อของเขาคือ HC นะคะ ชื่อย่อคือ HC เราตั้งใจจนถือจนครบกำหนด ฉะนั้นเนี่ยค่ะ พอเรามีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของราคาทุนค่ะ ราคาเขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่ราคาทุน ราคาทุนกับราคาตลาดนะคะ ราคาทุนกับราคาตลาดมันเปลี่ยนแปลงไป เราจะผ่าน amortize ค่ะ เราจะปรับมูลค่าของระหว่างราคาทุนกับราคาตลาดที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยผ่าน amortization นะคะ cost นะคะ เราก็จะปรับผ่าน amortization นะคะ ต่อมาค่ะ ถ้าคุณบอกว่า เฮ้ย เราอยากถือระยะยาวนะ แต่เราไม่แน่ใจ เราอาจจะบอกว่าเราถือเป็นเงินลงทุนในตราสารหนี้ค่ะ เพื่อเก็บเงินตามสัญญาและเพื่อขาย คืออะไร เพื่อเก็บเงินตามสัญญาและเพื่อขายนะคะ ก็คือเราเนี่ยตั้งใจเนี่ยจะถือไว้ครบกำหนดแหละนะคะ ไม่ได้ตั้งใจว่าถือไว้เพื่อค้านะคะ แต่เราบอกว่าถ้าเกิดว่าเรามีความจำเป็นที่เราอาจจะต้องแบบใช้เงินอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เอาไปขายซะนะคะ อันนี้ก็คือเป็น ถือไว้นะคะ เพื่อเก็บเงินตามเขาเรียกว่าอะไร เพื่อเก็บเงิน เพื่อรับกระแสเงินสดตามสัญญาและเพื่อขายนะคะ ก็คือผู้ลงทุนในหลักทรัพย์เนี้ยสามารถลงทุนได้ทั้งตราสารหนี้ ตราสารทุน คือเราไม่ได้มีวัตถุประสงค์เลยไว้เพื่อค้า คำว่าเพื่อค้าคือถ้าราคาตลาดมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างเงี้ยค่ะ เราทำการขายเลย อย่างเงี้ย เราไม่ได้มีวัตถุประสงค์ไว้เพื่อค้านะคะ เวลาเราปรับมูลค่าราคาตลาด ถ้ามันเปลี่ยนแปลงไปนะวันสิ้นปีอะค่ะ ถ้าเกิดสมมุติคุณซื้อมา 100 แต่ราคาทุนมันเปลี่ยนแปลงไป 110 อย่างเงี้ยค่ะ ราคามันเปลี่ยนแปลงไป เราจะปรับผ่าน fair value นะคะ to other comprehensive income นะคะ ก็คือปรับผ่านมูลค่ายุติธรรมนะคะ ผ่านกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จแบบ recurring นะคะ ต่อมาค่ะ วิธีที่ 3 แบบที่ 3 คุณตั้งใจเลยค่ะ มีวัตถุประสงค์ไว้เพื่อค้าค่ะ ก็คือถือระยะสั้นนั่นเอง ถ้าราคามันเปลี่ยนแปลงไปอย่างเงี้ยค่ะ เราจะปรับผ่าน profit or loss ก็คือผัดวิธีอะไรคะ ผ่านกำไรขาดทุนปกติเลยนะคะ fair value to profit or loss นะคะ ฉะนั้นเนี่ยคุณต้องแยกให้ได้ก่อนนะคะ ว่าคุณเนี่ยจะตัดผ่านอะไร ตั้งใจจะถือเป็นยังไงนะคะ ฉะนั้นการตั้งใจจะถือเป็นยังไงเนี่ย เวลาตอนสิ้นปีเราจะปรับมูลค่าตลาดยังไงนะคะเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในตัวอย่างเนาะ อันนี้ขออธิบายให้คุณเข้าใจก่อนว่า เฮ้ย มันมี 3 แบบนะ ทีนี้ตราสารทุนค่ะ ตราสารหนี้มี 3 แบบ ตราสารทุนก็มี 3 แบบเหมือนกันนะคะ แต่ตราสารทุนเนี่ยต้องบอกเลยว่าคุณจะถือแบบไหน hold for trading ก็คือคุณถือไว้เพื่อขายค่ะ เพื่อค้านะคะ เพื่อค้าคือคุณถือระยะสั้นนั่นเอง ถือเป็นสินทรัพย์หมุนเวียน ตราสารทุนคุณถือระยะสั้น ฉันถือระยะสั้นนะคะ เวลาราคาตลาดมันเปลี่ยนแปลงไป คุณก็จะตัดผ่าน profit or loss นะคะ แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณถือระยะยาว Not hold for trading คุณเป็น NTS คุณไม่ได้ตั้งใจว่าคุณจะถือไว้เพื่อค้านะคะ ไม่ได้มีวัตถุประสงค์ไว้เพื่อค้าคำว่าไม่มีวัตถุประสงค์ไว้เพื่อค้า เราสามารถตัดผ่านได้ 2 วิธีค่ะ คุณจะปรับผ่านปรับมูลค่ายุติธรรม fair value ณวันสิ้นปีอะค่ะ ผ่าน profit or loss ก็ได้ หรือ recurring ก็ได้นะคะ fair value of to other comprehensive นะคะ คุณจะทำวิธีไหนก็ได้นะคะ แต่คุณก็ต้องตัดสินใจตั้งแต่วันแรก นะคะ เพราะอะไร เพราะว่าในการซื้อเงินลงทุนนะคะ คุณจะมีเรื่องของอะไรอยู่นะคะ คุณจะมีเรื่องของ transaction cost นะคะในการซื้อลงทุนเนี่ย คุณต้องจ่าย transaction cost ด้วยนะคะ transaction cost ด้วยนะคะ transaction cost คืออะไรล่ะ ต้นทุนในการซื้อนั่นเอง ต้นทุนในการทำรายการนะคะ ก็คือเป็นพวกค่าคอมมิชชั่น พวกค่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่าดำเนินการในการซื้อหุ้นเนี่ยค่ะ ฉะนั้นเนี่ยค่ะ เวลาเราแยก เราจะแยกยังไงนะคะทำไมล่ะต้องแยกด้วยนะคะ เพราะว่าในเรื่องของการบันทึกต้นทุนค่าทำรายการนะคะ ถ้าคุณถือเป็น TS นะคะ ถ้าคุณถือแบบ TS นะคะ ก็คือถือไว้เพื่อขายอะค่ะ เพื่อขายนะ ต้องบอกเลยนะ TS ก็คือเพื่อขายนะคะ หรือคุณถือเป็น NTS ก็ตาม แต่ตัดผ่านอะไรคะ ปรับผ่าน PL ก็คือ profit or loss ตอนสิ้นปีคุณปรับราคาตลาดให้มันเป็น fair value ผ่าน PL นะคะ ฉะนั้นไอ้ transaction cost ต้นทุนในการทำรายการเนี่ยค่ะ ถามว่าคุณบันทึกรวมหรือบันทึกแยกนะคะ ก็ต้องตอบเลยว่า transaction cost เนี่ยเป็นยังไงคะ เราจะบันทึกแยก เราไม่บันทึกรวมนะ เราบันทึกแยก ฉะนั้นเนี่ยมันเหตุผลของมันมาแล้ว ว่าทำไมเราต้องตัดสินใจตั้งแต่วันแรกว่าเราจะถือหุ้นยังไง แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณถือเป็น NTS ค่ะ แต่ผ่านอะไรคะ ผ่าน profit or loss หรือผ่าน OCI นะคะ ใช้คำว่า OCI นะ ทีนี้ค่ะ transaction cost ถามว่าบันทึกยังไงคะ บันทึกรวมเลยค่ะ ถือเป็นต้นทุนในการซื้อหุ้น ฉะนั้นเนี่ยวันแรกที่คุณเนี่ยค่ะ จะทำการซื้อหุ้นเนี่ย คุณต้องตัดสินใจว่าคุณเนี่ยจะถือไว้ยังไง นะคะ ถือไว้ เขาเรียกว่าอะไร มีวัตถุประสงค์ในการถือยังไง เป็น TS เป็น non NTS ถ้าเป็นสินทรัพย์เป็นตราสารทุน แต่ถ้าเป็นตราสารหนี้เนี่ยค่ะ คุณถือเป็น HC HCS หรือ Other นะคะ หรือเป็นหลักทรัพย์เพื่อค้า คุณก็จะได้บันทึกถูกเนาะ เดี๋ยวเราเนี่ยค่ะ ครั้งหน้านะคะ เราเนี่ยค่ะจะเจอกันในตราสารทุนก่อนนะคะ ฉะนั้นเนี่ยตราสารทุนเนี่ยเราจะดูเรื่องของ transaction cost ก่อน ก็จะมีการทำให้คุณดูทั้ง 3 วิธีนะคะ ตั้งแต่วันซื้อหุ้นนะคะ จนถึงมีการปรับมูลค่าณวันสิ้นปี และเป็นการขายหุ้นออกไปนะคะ เป็นการขายเงินลงทุนของคุณออกไป ต้องบอกว่าเงินลงทุนเนี่ยลืมบอกไปว่าเราไปซื้อของกิจการอื่นนะ ไม่ใช่ของกิจการเรานะคะ ถ้าเราของกิจการเราเดี๋ยวเราจะเรียนกันอีกครั้งใน Intermediate Accounting 2 เนาะ กลาง 2 นะคะ อ่ะสำหรับวันนี้นะคะก็หวังว่าคุณจะเข้าใจในเรื่องของเงินลงทุนว่าเงินลงทุนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยค่ะคุณมีตราสารหนี้กับตราสารทุนเนาะเราแยกอย่างนี้ก่อนนะคะตราสารหนี้เนี่ยคุณสามารถถือได้3แบบคุณบอกว่าคุณตั้งใจจะเก็บเงินตามสัญญาเลยฉะนั้นเป็น HC นะคะเวลาเราปรับมูลค่ายุติธรรม fair value เราจะปรับผ่าน amortization cost นะคะแต่ถ้าแบบเป็น fair value อะค่ะถ้าคุณบอกว่าคุณถือ hold to collect to sell and sales แสดงว่าคุณถือไว้เป็นหลักทรัพย์เพื่อเก็บเงินตามสัญญาและเพื่อขายถ้าไม่มีเงินเราจะขายนะฉะนั้นเราจะปรับผ่าน OCI ค่ะเราจะปรับผ่าน OCI แต่ถ้าเราถือระยะสั้นเราจะปรับผ่าน PL ทันที นะคะส่วนตราสารทุนนะคะตราสารทุนมี2ประเภทนะคะเป็น NTS กับเป็น TS NTS ก็คือ hold not hold for trading ก็คือเราไม่ได้ถือไว้เพื่อขายนะ นะคะซึ่งการถือไว้ไม่เพื่อขายเนี่ยค่ะเราสามารถปรับผ่าน2วิธี PL ก็ได้หรือ OCI ก็ได้ถ้าปรับผ่าน PL เป็นยังไงคะ transaction cost เราจะบันทึกแยกแต่ถ้า OCI เราจะบันทึกต้นทุนในการทำรายการรวมนะคะต่อมาค่ะ TS ค่ะ hold for trading เราตั้งใจเลยค่ะว่าเราจะถือไว้เพื่อขายพอเราตั้งใจไว้ถือไว้เพื่อขายเป็นยังไงคะเราปรับผ่านอะไรคะ PL อย่างเดียวโดย transaction cost หรือต้นทุนในการทำรายการเราจะบันทึกแยกนะคะก็หวังว่าคุณจะเข้าใจในเรื่องของประเภทของเงินลงทุนกันก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปเจอในเรื่องของเงินลงทุนนะคะในเรื่องของตราสารทุนกันก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ